นี่สภาพหน้าหนิงนะคะ มีรองพื้นแต่ไม่ได้เขียนคิ้ว มีขนตาหลอมแหลม แล้วก็ทาปาก เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกัน before after กับการต่อขนตาเทคนิคเส้นต่อเส้นซิงเกิลภายใน 1 ชั่วโมง จะได้อะไรมาบ้างค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อขนตานะคะ 1 ชั่วโมงค่ะ เทคนิคเส้นต่อเส้นค่ะ ประหยัดเวลามากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวพร้อมไปลุยต่อแล้ว Finish Look เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่แวบมีเวลาว่างไปต่อขนตามา 1 ชั่วโมงนะคะ ก่อนเดินทางก็เลยกลับบ้านมาค่ะ แล้วก็มาปัดคิ้วเพิ่มนะคะ แบบมาสคาร่า แล้วก็ทาสีปากนิดหน่อย Finish Look เตรียมตัวเดินทางไปหัวหินแบบสบายๆ แล้วนี่ก็คือขนตานะ ส่องให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมคะ แล้วก็เตรียมตัวสำหรับ ไปเล่นน้ำพรุ่งนี้เล่น kitesurf ที่หัวหินค่ะ เป็น sport makeup ที่ดีมากเลยค่ะ